ครับคางคก เจ้าคางคกสีทองนะครับ มาให้โชคนะครับ ร้องใหญ่เลยนะครับ ร้องเลยนะครับ ฟังเอานะครับ จะเป็นตัวสีทองเลยนะครับตัวสีทอง เหลืองอลามเลย คางคกสีทองเลยนะครับดูเอานะครับ มาให้โชคนะครับเจ้าคางคกมาให้โชค โอ้โหนะครับคางคกเรียกทรัพย์ เฮ้ยไม่ไปนะครับไม่ไป เจ้าคางคกสีทองนะครับ สีทองเหลืองอลามเลยนะครับ จะให้โชคอ่ะให้มา จะให้ตัวไหน นะครับ เจ้าคางคกทองนะครับคางคกสีทองเลยเหลืองทอง มาบอกหวยนะครับบอกหวย ฟังเอานะครับ
โอ้ยจะไปหาเบิ่ง
สีทองนะครับ
เอาไปเก็บผ้าเป็นบ่
สีทองนะครับโอ้โหเอา มา มา จับขานไว้นะครับ โอเค ให้เลขให้เลขให้เลข ตัวใด ดูเอานะครับ คางคกทองนะครับคางคกทองมาให้โชคแล้วนะครับ ดูเอานะครับ ติ๊ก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  โอ้ ตัวใด เอาบอกมาโดดบอกมาเร็วเร็วเร็ว บอกมาบอกมา ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะอ้อกอ่ะ บอกมาสัดๆ ไม่ ได้ยินไปบอกมาสัดๆด้วย เอา งวดนี้ละ พญาคางคกทองให้โชคแล้วจะให้โชค มาเด้อ ทาแป้งแล้วนะครับจีทาแป้งแล้ว เบิ่งเอานะครับเลขตัวใดนะครับ เดนตัวใดก็ซื้อเอานะครับ
อย่าปืดอย่าปืด อย่าปืด
ออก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 นะครับปึ๊บ เอา นั่นออกอีกแล้ว นั่น นั่น หกยัง หกยัง หก หกยัง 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 ครับการล่อง ครับการนี่ก็คางคกทองนะครับคางคกทองเข้าบ้านนะครับ เจ้าคางคกเข้าบ้านก็ไปซื้อเบิ้งนะครับ นี่นะครับโอ้คางคก กระจกนะครับนะครับ เห็น สงสัยเห็นมีสองตัวนั่นเองโอ้ นะครับตาล็อกแรกนะครับ ดูนะครับคางคกนะครับ เอ้า นะครับ คางคกสีทองนะครับสีทองโอ้ขึ้นไปแล้วครับ
เย้มัน
ขึ้นมาตรงนี้โอ้โหดนะครับ คางคกโหดนะครับ ลงไปแล้วครับ ไปนะครับโอ้ใช้ต้องเลี้ยงไว้นี่นะครับเลี้ยงไว้บ้านนะครับ ดูนะครับ คางคกตัวนี้จะไม่โชคนะครับ คางคกตัวนี้ไม่โชคแล้วนะครับ เต้นดุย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 ไปนะครับโอ้ตกตกตกนะครับเดี๋ยวกระตกนะครับ เรียกมาให้ไปให้ไปเลขอ่ะ เอา ตัวได้ล่ะ เอา ตัวใดให้มา นะครับก็ลองไปเสี่ยงดวงเบิ้งนะครับ นี่นะครับห้องนะครับ ห้องไงเลยนะครับออกแน่นอนครับออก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 นะครับ ออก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  เลขคางคกออกแน่นอนครับงวดนี้ครับครับ โอเคนะครับผม